เอาละลูกซองใหม่ Reclaimer สิบแปดนะเราจะไม่ผิดชื่อเก่ามันชื่อสเปซใช่ปะ เป็นลูกซองที่ iconic ของเกมซีรีส์ Black Ops นะ แล้วก็วิธีปลดมันก็สังหารเตอร์สิบตัวด้วยลูกซองสังหารเตอร์ไม่เล็งผ่านศูนย์ด้วยลูกซองสังหารเตอร์เล็งผ่านศูนย์ด้วยลูกซองแล้วก็เป็นเอียงยิงเจ็ดครั้งด้วยลูกซอง แล้วก็ quest ของมันก็คือยิงหัวห้าตัวด้วยลูกซองก็เป็นลูกซองนะใช้ลูกซองปลด โอเคโอเคโอเคเหลืออันเดียวอันสุดท้ายละ โอ้ อีก อ่าฮ่า น้อง
えええええええ。
One, two, three.
แล้วมาทำ ข้างบนใช่ ไปปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วแบบ pump action กับ semi-auto นี่ไง แล้วมันต่างยังไงวะ บอกกูที น่าจะระยะไอ้น่าจะเรื่องความกระจายตัวลองเป็น pump action จะประมาณนี้แล้วเป็น semi อะ เอาจริงนะ pump action น่าจะแคบกว่าปะ ถ้าเล็งอะ พ่อมึงอะไอ้เหี้ย โอ้ เล็งแบบ semi โอ้เล็งแบบ semi ไม่ค่อยมีผลต้องเป็นเล็งแบบปั๊ม โอ้ ทำสไนเถอะเหี้ย เฮ้ยโยสต็อป อะไรเอ้าเปิดมา ไอ้ เดี๋ยวไอ้ โอ้โห โอ้
One, two, three.
เฮ้ย ฮะ โอ้โห เอาทุกเม็ดเลยดิ หนุ่ม โอ้ my god โอ้ย โอ้ my god เฮ้ยกระสุน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอยู่ วู้ มาดิวะ เฮ้ย อ่า ลืมดู quest ไอ้เค camo เลยนะ quest camo แรกเป็นสังหารเรเตอร์ปกติอยู่แล้วห้าสิบตัว เป็น quest ที่สองเป็นสังหารยิงแบบไม่เล็งผ่านศูนย์ห้าสิบตัวนะคือ hip fire kill ตายเรเตอร์ขณะที่เล็งผ่านศูนย์ก็คือ เอ ดี เอส kill นะ สิบตัว quest ที่สี่เป็นสังหารสองครั้งซ้อนสิบครั้งนะ เอ่อ double kill สิบครั้ง เราเคลือบทองเคลือบทองเป็นสังหารเรเตอร์สังหารเรเตอร์หลังจากเพิ่งวิ่งเร็วได้ไม่นานนะหนึ่งชีวิตก็วิ่งหยุดยิงหนึ่งชีวิต เอ่อสองครั้งนะส่วนหลอมเหล็กเป็นสังหารเรเตอร์สองศพในเวลาห่างกันไม่เกินสิบวินาทีนะสิบห้าครั้งก็ก็คือ double kill นะ เออคิดง่ายๆ ไพเล่กับอินเตอร์เซล่าเป็นสังหารโดยยิงแบบไม่เล็งผ่านศูนย์ขณะเคลื่อนที่ออกข้างนะ ก็เดินข้างแล้วก็ hip fire kill สิบครั้งนะ โอเคไม่ยากสำหรับ เออมันชื่อปืนเล่นนะ รีรีเคมเมอร์นะ เฮ้ยมึงโดนสองรอบไม่ตายขอดูหน่อย หนึ่งรอบ สองรอบ what Why นั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน คนนี้ โยนลงไปกลางฝูงคน <laughs> เข้าไป ว้าย ไปหลบตุกตุกกูรอดมาได้ไง กูรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอดได้ไงเดี๋ยว โอ้ต่ำวะ เฮ้ยปลดทองแล้วกูไม่รู้ซ้ำว่ามันได้ทำอะไรบ้าง โอเคมองไม่เห็นเหี้ยเลย โดนไฟเผาไปดิน้อง คือต้องเอียงยิงวะผมว่าถ้าใส่ท้ายมาต้องเอียงยิงถ้านั่นยิงมองไม่เห็นคุย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่โดนไว้โอ้ ออโต้ ฮ่าฮ่า เอา แม่งปลดตอนไหนวะ What อะไรเห็นปลดแค่แพทนำไอ้นี่ปลดตอนไหนเนี่ย แม่งเอ้ยหลบไม่ทัน เอ้ยยิงไม่โดน what What แม่งนอนอยู่ไอ้เหี้ย ย่า โอเค จบไปสำหรับคลิปเอ่อปืนไม่ใช่เหรอขอเรียกว่าสเปซแล้วกันนะ จบไปสำหรับ shotgun นี่ผมแป๊ดกระบอกนี้เป็นไงบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เจอกัน เออกูเกลียดลูกซอง